ทุกเช้า ผมเริ่มวันเหมือนเดิม กาแฟแก้วเดิม รองเท้าเดิม และงานเดิม ที่ไม่มีที่ว่างให้ความผิดพลาด ทุกตัวเลขต้องตรง ทุกจุด ต้องอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เพราะมันไม่ใช่แค่เหล็ก กับล้อรถ
เออหนึ่งไปเที่ยงแล้วกินข้าวกัน
อ๋อเดี๋ยวไปก่อนเลยเดี๋ยวขอตรวจงานต่ออีกหน่อยตามไป
โอเคชัวร์นะ
ชัวร์เจอกัน
โอเคเจอกัน
ในทุกขบวน มีผู้คนอยู่ในนั้น บางคนรีบไปทำงาน บางคนกลับบ้าน และบางคน อาจกำลังฝันถึงวันดีๆในชีวิต ผมเลยเลือกจะจริงจังกับทุกอย่าง มากกว่าที่ใครบางคนเข้าใจ เพราะในมือผม ไม่ได้มีแค่เครื่องมือ แต่มันมีความไว้ใจของคนทั้งเมือง แต่รู้ไหมในทุกขบวนที่ผมตรวจทุกวัน มีคนคนหนึ่ง ที่ผมอยากให้เธอปลอดภัยที่สุดในโลก
ป๊าป๊าคะ
ลูกสาวผม นั่งรถไฟฟ้าออกไปเจอโลกทุกเช้า ผมไม่ได้เฝ้าดูเธอแค่บางวัน แต่มันคือทุกวัน เพราะทุกขบวนที่ออกจากสถานี คือสิ่งที่ผมตั้งใจดูแลมาตลอด ผมอาจไม่ได้ไปส่งเธอถึงโรงเรียนบ่อยนัก แต่ทุกครั้งที่เธอขึ้นรถไฟ พ่อก็อยู่ตรงนั้นเสมอ เพราะหน้าที่ของผม ไม่ใช่แค่ดูแลรถไฟให้วิ่งได้ปลอดภัย แต่คือการทำให้ทุกคน กลับถึงบ้านอย่างสบายใจ เหมือนผมใส่หัวใจ ไว้ในขบวน